Hello everyone สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า พ้อกันกับแม่ใหญ่ทองม้วนคือเก่าเด้อจ้า Hello 大家好，又見到金婆婆啦，時間食嘢啊，見到大家㗎啦。 วันนี้ก็มาพ้อกันก็คือเก่ากับเวลากินเด้อจ้า วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนมีของแซ่บจ้ะ วันนี้มีขนมจีนน้ำยานะจ๊ะ โอ้ย ขนมจีนผักก็มีโพดโพดอก ผักก็มีหลายอยู่เด้อนะ ผักเนี่ยในนี้จ้ะ โอ้ย ไปเอาพริกป่นก่อน ลืมพริกป่น มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ น้ำยา ผักก็มีหลายอย่างอยู่เด้อ มีแตงกวา มีถั่วฝักยาว มีสะตอ มีถั่วงอก มีใบสะแหน่จ้ะ ใส่เข้าไป โอ้ย มากินละบัดทีนี้ มาเด้อแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย วันนี้เปิดเสียงกบเสียงเขียดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำคลิป เมื่อวานนี้ทำคลิปเปิดหมอลำจ้า เขาสงวนลิขสิทธิ์จ้า ก็เลยเปิดไม่ได้ ก็เลยแบบต้องลบคลิปออก ทีนี้ก็เปิดเสียงกบเสียงเขียดแล้วกัน มันไม่มีลิขสิทธิ์จ้า ก็ฟ้อนไปนำเด้อบัดทีนี้ เสียงกบเสียงเขียดเด้อจ้ะ <laughs> ฟ้อนเอาพี่น้อง ฟ้อนเอา ม่วนเอาจ้ะ โอ้ย เสียงกบเสียงเขียดก็ม่วนเด้อล่ะ <laughs> มากินเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า น้ำยาร้อนๆ กับขนมจีน กินน้ำยาขนมจีนจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผักก็กะละมังหนึ่งนะ ผักก็กะละมังหนึ่งอ่ะ ผักยกมาเป็นสวนเลยนะ ผักนะ ผักมีหลายอย่างหลายแนว มา มากินมา Come on everyone, come to eat with me. <clears throat> Today I have curry fish soup with the rice noodle. 今日食咩咧？今日係食嗰啲魚湯、咖喱魚湯、米線，配一齊蔬菜，好多蔬菜㗎。咁你嚟食晏晝㗎啦啊！มากินเที่ยงจ้า มากินเที่ยงจ้า มาเด้อแซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บ น้ำยาเนี่ยทำไว้เป็นหลายวันแล้วเด้อ น้ำยาเนี่ย มันยังแซ่บ ยิ่งเอาไว้นานมันยิ่งอร่อยจ้ะ มันยิ่งเข้า ก็ทำบ่เค็มหลาย ทำรสชาติพอดี ไม่ต้องไปใส่น้ำปลา ค่อยเป็นคนที่ไม่กินเค็มจ้ะ กินรสชาติพอดี แซ่บๆ มาเด้อ ตอนนี้ก็มีคนกินข้าวอยู่ก็ดูแม่ใหญ่ทองม้วนไปด้วยเด้อจ้ะ ดูกบน้อยไปด้วยเด้อจ้ะ กินข้าวไปนำกันนะ กินไปด้วยกัน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนใครที่ยังไม่ได้กินก็ไปหาหยังแซ่บๆ กินเด้อ Come on, come to join with me, everybody. ไทย食べるおいしいね。一番おいしい。おはよう、안녕하세요。 แซ่บหลายพี่น้อง กินมาหลายวันแล้วนะ น้ำยาขนมจีนเนี่ย อร่อยจ้า มาเด้อพี่น้องมา มากินนำกันจ้า กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเด้นี่ กินนำกัน กินด้วยกัน กินหลายๆ คนมันจั่งแซ่บ แย่งกันกินนะมันอร่อย พริกป่นก็จะหมดเลยเนี่ย เอาเติมอีกก่อน โอ้ย แซ่บ Very yummy, everyone. Come on. What are you waiting for? Come to eat with me. Come on. มากินด้วยกัน มากินด้วยกัน มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ แซ่บ มาจ้ะ คำใหญ่ๆ เก็บขนมจีนไว้หน่อยนึง เดี๋ยวค่อยจะสัก 3-4 โมงนะ ค่อยจะกินส้มตำขนมจีนจ้ะ จะตำขนมจีน จะตำส้มตำกินกับขนมจีน แซ่บจ้ะ แซ่บ โอ้ แซ่บหลาย กินแซ่บซุมื้อ ขนมจีนนะ เวลาทำแล้วมันกินได้เยอะ กินเป็นกิโลพี่น้อง กินแล้วทีนี้มันอ้วน ค่อยอ้วนเพราะค่อยกินขนมจีนนะเนี่ย ค่อยกินหลาย โอ้ย แซ่บ เผ็ดละ เมื่อวานเปิดเพลงหมอลำ กะว่าเต็มที่เลยนะ อยากจะม่วน อยากจะสนุกจ้ะพี่น้อง ไปม่วนก็เขาเปิดเพลงหมอลำ ยูทูบบอกว่า สงวนลิขสิทธิ์ว่างั้น ทีนี้ฉันก็ต้องลบคลิปใช่ไหมล่ะ ลบคลิปออก เดี๋ยวจะโดนเขาฟ้องนะ เดี๋ยวก็จะฟ้องเอาเนาะ เปิดเพลงหมอลำ วันนี้ฉันตื่นสาย วันนี้ฉันตื่น 9 โมงกว่า เพราะว่าเป็นวันหยุดใช่ไหมล่ะ เพราะว่าคนมีคนอยู่บ้านก็ยังไม่ออกนอกบ้านกัน มันทำงานไม่สะดวกจ้ะ ทีนี้ผัวฉันก็ไม่อยู่ ลูกฉันก็ไปทำงานแล้ว ตอนนี้ซักผ้าอยู่ ก็เลยหิวก็เลยมากินก่อนจ้า โอ้ แซ่บ เป็นตาม่วนแท้ เสียงกบเสียงเขียดเนี่ย เป็นตาฟ้อนแท้เนาะ โอ้ย เป็นตาม่วนแท้เนาะ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดก็ไม่ให้เปิดเพลงหมอลำ เขาก็เปิดเสียงกบเสียงเขียดเต้นอยู่เนี่ย รำฟ้อนอยู่เนี่ย โอ้ย ม่วน <laughs> กินแซ่บกินนัว กินแค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะเย็นๆ จะกินส้มตำกับขนมจีน ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชม เข้ามารับชมกบน้อยฮ่องกงนะคะ มาพ้อมาเจอกับแม่ใหญ่ทองม้วนพอดี ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่ทองม้วนเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีสุขนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาเด้อจ้า สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ 邊個生日祝你生日快樂啊！多謝大家收睇，撳 like 撳分享撳訂閱俾我，多謝晒大家，再見，拜拜。